สวัสดีครับ นี่คือรายการ Twin Gamer แล้วก็อยู่กับในเกม Attack on Titan กับคุณ Deadsolest นะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วคุณต้นหนึ่งเข้ามาได้ยังครับเนี่ย ยังใช่ไหมครับ เกมเราก็เล่นกันก่อนเลย
เนี่ย ไหนก้าวตามมาก้าว
ประเด็นหนึ่งผมยังไม่รู้ทางไหน
พาไปฆ่าไททัน
ตรงไหนอ่ะ พ่นควันมาสิผมอยู่ตรงนี้ อยู่ไหน คุณดังไอ้คุณเดสโซเลสอ๋อ อยู่ตรงนู้น
พูดไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย คุณเป็นคนไหนอะระหว่างมิคาสะกับเออ๋อ ไอ้มิคาสะนี่ คุณก็หนึ่งนี่หว่า รอเลยรอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเอง
เออ ใครล่อแล้วใครฆ่า
เราคิวเอง เราคิวเอง เนี่ยก็อยู่ฝั่งนู้นไป
มาเว้ย จะฆ่าเว้ย
ใช่ป่ะ
จะกลัวอะไรเรา
อ๋อ ไปกดควันผิดอีกโถยมันแย่งเราคิว
ไปต่อ
ทางไหนเราต้องมากันเป็นกลุ่ม คุณเป็นผู้นำเลยเอเลนเยเกอร์ เดี๋ยวจินผู้นี้จะตามท่านไปเอง
ได้ พี่
ตามไปทุกหนแห่งเลย
เดี๋ยว เห็นหัวก่อนลองเห็นหัวก่อนนู่นนู่นจะจะ ป้อมมาอยู่ทางอ่า อ๋อ
ชึบ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย มันมันวิ่งช้ามากเลยอะวิ่งจุกจิกจุกจิก
อ๋อมาแล้วกลับมายัง
เฮ้ย
ใครนู่นดีวะ
ปึ๊บ ขึ้นไปสิ อ๋อจ้าไอ้ดังไอ้ดังครับ คุณก็หนึ่งบอกเดี๋ยวเขาจะล่อให้
ได้ได้ได้
ไอ้ฝั่งนู้นใช่ไหม
เฮ้ย มีกระสาข้าไปฝั่งนู้นเลยข้าไปฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวฝั่งนู้นอยู่เอง
ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจินไปเอง เดี๋ยวจินพวกนี้ไปเอง
ไปจินอยู่นิ่งๆอย่ายุ่งอย่ายุ่ง โว้ยก้าวแม่งบวกเออก้าวเล่นไปก้าวเล่นอย่างนี้แล้ว ก้าวต้องการเลยก้าวดูพี่ดิ
เออเออ ดีไป กูไปหาที่อื่นแล้วกัน
ร้อย ไป let's go
ไม่เอา คนขวัญทำเพื่อ อยู่นี่ นี่ เห็นไหม แล้วคุณเดสโซเรสไปไหน ปั๊บไปแบบมืออาชีพปั๊บป้าเอ้ยจินจินอย่าเพิ่งจินอย่าเพิ่ง พนักคนควันเราเห็น ตามท่านเยเกอร์ไป
เวลาจะไม่เคยที่จะมารอใคร
คุณว่าถ้าเราเอาเพลงใส่ประกอบไปด้วยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม
ไม่รู้ว่า ลองดิ
เพราะว่ามันเพลงมันไม่ค่อยมีเพราะว่าในเนื้อเกมมันไม่ค่อยมีเสียงเพลงไง
ใช่เอาเสียงเข้าไปก็ดีแต่เบาเสียงหน่อย
เอาเสียงพูดตัวเองไป เซโซ
เวลาจะไม่เคยที่จะมารอใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เพลงสอนแห่งเพลิงเข้าไป
ใช่ใช่ตัวประหลาดปะเนี่ยตัวเล็กอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล็งไหวไหม
เดี๋ยวฆ่าเอง ร้อยครับอืมนู่นตัวนู้นตัวนู้น
เดี๋ยวขึ้นที่สูงก่อนที่ต่ำเราเสียเปรียบ ชุบมา ไม่เอาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว Come on guys
อยู่ไหนอ่ะ ฟื้มากงมากายอยู่นี่แล้วเนี่ยโอ้ยหยุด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 
อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่รู้ว่าจะฝั่งไหนวะ
นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
ไอ้ดัง ไปล่อไปล่อมันเดินมาเดี๋ยวจัดการเอง ถ้ามันมาสองตัวแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ตกมา
ไหวดิกลัวอะไรอ่ะ มาโชว์ให้ดู
ได้ได้
เร็วเร็วเร็ว โหตัวมันใหญ่ที่ไหนอ่ะ
เอาเฮียผิดทางไอ้สัส เฮียเอ้ยเอ้ยนี่คดีพลาดจบแล้วเนี่ย
โอ้โหใหญ่เร็วเร็ว เก้า
คอมันไม่อยู่นิ่ง เออตายเออมันได้อย่างนี้
เออ ตัวนู้นจัดการเอง ยา
มันเลยไอ้หนวดจิ้มมาเลยไอ้หนวดจิ้ม
ทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้
ไอ้หนวด
มาแล้ว
เฮ้ยไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยคนผิดคนผิดชิบหายแล้ว เร็วเร็วเร็ว
ไอ้หนวดไอ้หนวดจิ้มเฮ้ยโจมตีด้านหลังเลย
เร็วลอยแล้วลอยแล้วเร็วดิเร็วเร็วเร็ว
เฮียมันทางกูแล้วมันทาง
เออก้าวรอไว้ก้าวก้าวรอไว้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 
เออ มาเลยมาเลย come on guys come on เลยไอ้แซด มาไว้ให้เพื่อนฆ่าเออ
ไอ้เหี้ยเลยเลย
เลยทำไม เร็วๆมันเดินมาแล้วกูกลัวแล้วเนี่ย สัตว์มึงคิดว่า
ก้าวก้าวดี
คิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
ดี
จัดการเร็วๆเฉือนไปในครั้งเดียวเออนั่นแหละ
โอ้ยเรียบร้อย
ยูฮู คลิปนี้ขอสอนให้รู้ว่าสามัคคีคือพลังเราจะไปฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นไหมไอ้ตัวใหญ่ๆสูงเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเคลียร์เองตัวนี้เดี๋ยวบูคนเดียวเลย
เออเคลียร์เลย
<laughs>
เหมือนมันจะรู้ตัวนะว่าเรามา
รู้ก็ดีจะได้ไม่ต้องแอบกัน ใช่ไหมฮะพี่ชาย
เอ้ยเราไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวแม่งเห็น
โอ้ยโห ก้าวเร็วก้าวก้าวอ้อมดิ
กำลังกำลังมากำลังมากำลังมาเนี่ย เคลียร์นะเฮ้ยเดี๋ยวมัวจะตีมัวตี
เดี๋ยวไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยขึ้นตึกได้ได้ได้ปะวะ
พาไป
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่เนี่ยที่เดิม
เออ ไม่รู้ว่ากูเล็งตัวนะไอ้นั้นไว้ดีกว่า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยงานเข้างานเข้างานเข้าโอ้ยโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าเว้ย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 
อ้าแม่งกัดไอ้ แม่งงาบกู
ไอ้หนวดจิ้มมาเลยหนวดจิ้มมาไฟกันหน่อยหนวดจิ้ม มาเลยหนึ่งอ้อมไปฟัดข้างหลังเร็ว เร็ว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  เวลาไม่ลอยท่าไม่คอยท่านะเว้ยพูดผิด ยูฮูอยู่นี่อยู่นี่ยูฮู มันเลย ถ้ากูมีปืนยิงแม่งเลยยิงหัวแตกแม่งแม่ง รอไว้รอไว้เร็ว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  เล็งให้แม่นยำ มิกาสะเก่งอยู่แล้ว ยูฮู
เอาไปด้วยเร็ว
จัดการเลย
อ้าว เฟลดีครับ
อย่าเฟลอย่าเฟล
หันหลังกลับมายิงเลยหันหลังกลับมาฟันเลย
โหมันเห็นตะกูน่ะหนึ่งเอ้ย เร็ว นั่นแหละจัดการนั่นน่ะ
เนี่ย
เออนั่นแหละ นั่นแหละคราวนี้ไอ้ตัวเบ้งไอ้ตัวเบ้งอะตัวเดี๋ยวนึงไปรอข้างหน้า ไปรอหน้ามัน รอหน้ามัน แกไปรอก่อนเลย แกเสียโซ
อีกสี่ตัวเหรอเอ้ยสี่ตัวเร็ว
ไม่ใช่เราจะเอาตรงนี้อะตรงแถวตรงมุมที่เราตอนแรกไง
ให้ได้อีกสี่ตัว
เฮ้ยมึงมองเขาอยู่มึงมองเขาอยู่น่ะ หนึ่งมันมันมาไม่ได้อ่ะ
ไททันเล็ก เร็ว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  หนึ่งไปดิหนึ่ง
โอเคเรียบร้อยคุณคิวได้เยอะมาก
จบ
โหไม่น่าเชื่อว่าพี่ผมจะเก่งอะไรขนาดนี้ ผม ผมเกิดมาได้แค่เป็นตัว support นะ
สามตัวอีกสามตัวหาหาเร็ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โน่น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 นี่ตรงนู่นสองตัวอ้าว
ฝั่งไหน
ฆ่าตัวตายทำไมอ่ะ
ใครตายอ่ะ
เก้า บุกคนเดียวเลย
โอ้
เดี๋ยวไปกลัว
ฝั่งไหนวะ
ตรงนู้นเลยนะตรงข้างหน้าแหละตรงไปเลย
ฝั่ง
นู่นน่ะเห็นปะ
เจนกาเซโซ ไอสัตว์โอ้โห ขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว มาวะเจ้าเกาวะ มันเลยไม่กลัวไม่กลัวอยู่แล้วตายคือตายตายก็เกิดใหม่ได้ เราเป็นอมตะ ท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาโชว์เดี่ยว
นั่นแหละนั่นแหละมาหาเดี๋ยวเร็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 วเอาเลย วิ่งไป ใส่เลย แววว่าแล้วต้องตี
ขึ้นไป
ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ปันปัน แกโดดตอนโดดตอนโดดโดดหลบหลบหลบโดดดิ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
หันหลังก็ไปฟัน
ทางไหนวะทางไหนวะทางไหนวะเย่ตาย
ข้างหลังอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจะทำยังไงดีวะ อืม
โดดเข้าไปเลยเออไปไปล่อไปล่อถ้าเกิดมันล้มเมื่อไหร่ปุ๊บหันหลังก็ไปฟันเลย
อ่า
เราล้มก่อนเราล้มเราล้มเราล้ม
มันมันมัน
เดินไปใกล้ดิ เดินไปใกล้มันจะตีได้ไม่ล้มแล้วตุ้มไปดิเร็วๆตุ้ม
ไหนวะไม่ทันวะ
ไม่ไม่เดินไปใกล้ไหม
เออ
อ้าว
ลงเข้าไปใกล้ไหมจะกระโดดมันกดผิดด้วย
พี่ไม่ไหวแล้วจะเป็นไททัน
เกิดเลยด่วน ด่วนเลย
ไปอุ้ยสิบตัวในไททันไป
พวกเราลุย อืมผมจะกะระยะในการ shooting strike ดูนะดูนะผมจะพุ่งไปหาอย่างมันอย่างว่องไว อย่างเชี่ยวชาญนี่เหาะไปแล้วในขณะนี้
เร็ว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 ใครล่อใครล่อ
ไอ้เหี้ยเลยเลยเลย โหเลยเลยโหเลยเลย หวังว่าคุณจะไม่เห็นกูนะ ไม่เห็นกูนะ ไอ้เหี้ยมันก็ยังเห็นเนาะ
เร็วเร็วเร็วใครเข้าไปใครจะล่อใครจะเข้า
อ้าว ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครจะเข้าใครจะรอด
ก้าวก้าวล่อเลยก้าวล่อเลย
ขึ้นไปสิ
เอ้ยเหี้ยเออ
ตายเปล่า
เออ ตาย
<laughs> ตายเลย
ก้าวช้า เอออ้าวตายไอ้ก้าวก็ตายเหรอ อ้าวเหลือมึงและไอ้สอง เออ ฟันฟัน
อย่างน้อยกูก็ต้อง
ฟันฟันร้อยแล้ว
ไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้วไม่ไม่ตัวแล้วไม่ตัวกูขึ้นก่อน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 
หลังเข้าหลังเข้าตัวนึง
เร็ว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 ไอ้จีนไอ้จีนเร็วเร็วเร็ว
คิว อีคิว อี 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 ไปเรื่อย คิว อี
ขึ้นก่อนโอเค มา
ไปลุย
ไหนแล้ววะไหนอะ
หลังนู่นน่ะ กล้องกล้องมันมันไม่ไม่ไม่โฟกัสเหรอ
ไม่ถึงว่ะ รู้กูเห็นตรงนั้นกูอยากอยากอยากได้ตัวนู้นอะ ถึงปะวะ Come on Sky ถึงปะวะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
เอาเลยตัวเล็กอะ
รอก่อนมึง
แล้วเมื่อไหร่ดาบเรามาจากวะ
เออ แล้วมันจะเปลี่ยนดาบทำไมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เอาเร็วเร็วเร็วหันหลังแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยพลาดไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอา เออตัวอะไรวะ
อ้าวไอ้เหี้ยแก๊สหมดยังไงวะ
ไม่หมดไม่หมด ไป
ไอ้เหี้ยตัว
เอาเลยเนี่ยเร็วเร็วเร็วหันหลังอยู่เร็วเร็ว
เฮ้ยขึ้นนวลขึ้นนวลไอ้สัตว์ขึ้นนวลขึ้นนวลเลยไอ้สัตว์ขึ้นด่วนเลย
ร้อย
อี
นั่นแหละหลังมาหลังมา
กูก็จะไป ฝั่งนู้น ยาฮู
ตามข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดดไปใส่เลยโดดลงไปใส่เลยเอาเลยมันนอนแล้วมันนอนแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โหกดผิดอีกแล้ว
อ๋อ
รอรอให้มัน
เรานอน เนี่ยโดดเลยโดดเลย เวอร์ปันซิงไอ้เหี้ยเลยเอาไปตัด
แทบตายไม่
เรียบร้อย
สัตว์เอ้ย ไม่ต้องหอบแทบแดกไอ้เหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไหนวะเดี๋ยวไหนวะ
เหลือใครเหลืออีกหาเลยเร็ว
นู่นน่ะทางเข้านู่นเลย
โหต้องสองตัวสามสี่ตัว เฮ้ยเฮ้ยทางเข้า วางทางเข้านู้นดีกว่า ไอ้สัตว์มึงไม่รอดแน่ เอ่อ เออคุณเนสเลถ้าผมตายคุณคุณจะเกิดไหมเนี่ย ใช่ไหม
เกิดครับ
ถ้าเกิดใช่ไหม
ใช่ เกิดครับ
งั้นผมขอตายได้ได้ได้ไหมอะ
ได้ครับ
ประเด็นผมขอฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย มันเลยมันเลยมันเลยกูไม่กลัวมึงหรอก ไอ้สัตว์เอ้ย ขึ้นไปดิ นี่แหละ เสียชีพอย่าเสียสัตว์ ความสามารถของลูกเสือมันคืออย่างนี้
นี่ไงเต็มตีนเลยเต็มตีนมันเลย
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่าอย่าอย่า ไปดิขึ้นไปเออ
ตับเรียบร้อยครับ
อย่าทำให้ยัน
โดนจับกิน
กดได้ไหม
เฮีย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
fail รอบที่สองแล้วถ้าเกิดรอบนี้ fail พอนะรอบนี้
เฮ้ยไปแก้แค้นให้ผมด้วยแล้ว
fail พอเลยนะ มาเลยไอ้พวกไอ้ นี่จะได้จะได้
จัดการในตัวข้างหน้าเลย
ผ่าแล้ว มันไม่ตาย เย้
เอา เฮ้ยไปจัดการตรงหน้าประตูเลยมันฆ่าผมครั้งครั้งที่แล้ว
เนี่ยไปเลยเร็วๆฟึบฟึบฟึบ ผ่าเฟล
เฮ้ยไอตัวเล็กไอตัวเล็กตัวเล็กโอ้โหตัวตัวใหญ่เล้งเปล่าเล้งเปล่าเอาเปล่าตัวใหญ่อะ ไอตัวไอตัวนั้นไอตัวนั้น เฮ้ยไปรอฝั่งนู้นคนหนึ่ง เห็น
เฮ้ยตัวใหญ่เสียตัวใหญ่อะ
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
คุณจะเพิ่งตายนะ
เพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยเกือบไปแล้วสัตว์เอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเจ็บไม่ได้แดกหรอกไอ้สัตว์ ร้อยก็สวิงยิงงอน โอ้ย รอรอไว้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  ขึ้นไปดิขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นไว้ ฟันในข้าวเดียวฟันในข้าวเดียวฟันในข้าวเดียวฟันดิ อ้าวดาบหักพอดีเลยเปลี่ยนอาวุธอาวุธอาวุธ อาวุธอาวุธ โอ้ย เฮ้ยหนึ่งเปลี่ยนอาวุธอันไหนอะ
กด
โอเคได้แล้ว เฮ้ยอย่าไปด้านหน้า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 อย่าไปอย่าไปด้านหน้าอย่าไปด้านหน้าอย่าไปด้านหน้าหนึ่งลองไว้หนึ่งหนึ่งจัดการเลยหนึ่งจัดการเลย เออโดนแดกเกือบไปเอ้ยเกือบไป
เรียบร้อย
เอ้ยอย่าอย่าแดกกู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 
เฮ้ยทำเป็นเป็นทีมเลยเป็นทีม แยกกันไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยรอไว้มาเลยคำวันกายเออไม่ทันแล้วรอไม่ทันแล้ว รอ
ตาย
ไอ้หน้าชิมเอ้ย
บอกบอกบอกไอ้หนึ่งอย่าเพิ่งตายนะบอกไอ้หนึ่งไว้
หนึ่งจัดการเลยน่ะ
บอกหนึ่งบอกหนึ่งอย่าเพิ่งตายนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว อืมนี่มันอะไรเนี่ยเออจับ
เอา บอกว่าอย่าเพิ่งตาย
เลือก showtime เลยพี่เดี่ยวเลยโซโล่เลยพี่
ถ้าเกิดเอ็งฆ่าเพื่อนข้าข้าจะฆ่าเองเฮ้ยว้า
อยู่ไหนเนี่ย
เออ เออ
สามสองหนึ่งมาแก้แค้นในตัวนี้เหมือนเดิมเลยมาเลยมา
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วโหฟันก็แทบตายดาบหัก เฟลเลยกู ไม่น่าฟันไม่เข้าทีดาบหัก อ๋อปึ๊บ มันเลยมันเลย
เจอตัวแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ไททันตัวเดิมอยู่ไหน ปึ๊บ โอ้ยขอขอนี่พอเออมีแค่นี้แล้วพอแล้ว เจ้า
เฮ้ยฉันอยู่นี่อุเฟย
อยู่ไหนแล้ว
ผ่าแล้วโอ้ยเฮียเกือบแล้วกู
โอเคคุณที่ไหน แป๊บพ่อแป๊บพ่อแป๊บแป๊บเดียวเดียว
อย่าแดก
ตายยัง หนีชัวร์เลยว่ะ
โดน โดนแดก
อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เอ้ยมึงฆ่าพวกพ้องของข้า ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ทางใครทางมันแล้วเขาวเนี้ยไม่ไหวละ ใครทางมันแล้ว ฮัลโหล what what the fucker มันเลย รออยู่ ตามมาเนี่ยสารควันอยู่เนี่ยหนึ่งตามมาเร็ว
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล what the fuck มาเร็วก็ให้มึงฟันเอง
ยังอยู่อีกเหรอ
เอ้ยไก่ไก่ไปแล้ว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 เกือบไปแล้ว อืมอืมต้องเล็งระยะอืมโอ้โห ให้กูเล็งคอมึงเหอะ อืม เออได้แล้วหนึ่งตัวแย่ เออถ้างั้นผม ผมก็ต้องขอจบคลิปแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้มันดึกมาแล้วนะ ถึงผมไม่เห็นคุณ Deadsolest ก็เถอะนะ <laughs> ถ้างั้นเราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงนี้นะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ